สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับตัวของ Windows Server นะครับ ตอนแรกนะครับให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ตัวของ Windows Server นะครับ แล้วให้เราโหลดตัวของ Windows Server 2019 มานะครับ คลิกตรงตัวของ ISO นะครับ แล้วก็ continue ไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ตัวของข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็กด continue นะฮะ แล้วมันจะขึ้นให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ให้เราโหลดเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดตัวของ VM ของเรานะครับขึ้นมานะครับ หลังจากเปิด VM ของเราขึ้นมานะครับ ให้เราสร้างตัวของ Virtual Machine ของเราขึ้นมานะครับ อันนี้กด next ไปเลยฮะ next ฮะ ตรงนี้นะครับให้ตั้งเป็นตัวของ Microsoft Windows ครับ แล้วก็ตั้งเวอร์ชันเป็น Windows Server 2019 นะครับ แล้วก็ next ไปเลยฮะ ตรงนี้นะครับให้ใส่ชื่อตัวของ VM ของเรานะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ของที่เราจะใส่ไฟล์ VM ของเราไปนะครับ จากนั้นนะฮะ next แล้วก็ตรงนี้นะครับให้ใส่ตัวของ disk นะครับ ขนาดของ disk นะครับ แล้วก็ใส่ไปเสร็จก็ next ได้เลยฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เรากด custom นะครับ แล้วก็ไปตั้งตัวของ memory นะครับ เป็น4 จิกนะครับ โอเคฮะ จากนั้นให้เรากดตรงตัวของ CD นะครับ แล้วก็ใส่ตัวของ ISO ที่ติ๊กตรงของ use ISO นะครับ แล้วก็ใส่ ISO ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด cancel ไปได้เลยฮะ แล้วก็กด finish ครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดตัวของ start ไปเลยนะฮะโอเคฮะ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ให้เราปิดมันไว้ทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วก็ไปตั้งค่าตัวของแป๊บนึงนะฮะโอเค ไปที่ setting นะครับ แล้วก็ไป option ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น BIOS นะครับ ก็ลองรันดูอีกทีนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา เปิดมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับให้ใส่ตัวของภาษานะครับ แล้วก็ เวลานะครับ แล้วก็ตัวของคีย์บอร์ดของเรานะครับ ก็เซตให้มันเป็น English ก็ได้ครับ แล้วก็ next ไปเลยฮะ จากนั้นกด install ครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกตัวของอันที่2นะครับ แล้วก็ next ไปเลยฮะ อันนี้ก็ accept แล้วก็ next ไปฮะ ตรงนี้นะครับ กด custom นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะให้เลือกตัวของ drive ของเรานะครับ ก็ จะแบ่ง drive ครับ ก็ next ไปเลยฮะ จากนั้นรอมันสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัดไปตรงเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะให้เราใส่ตัวของ password นะครับ ของ VM เรานะครับ ตอนเข้านะครับ ก็ใส่ไปฮะ จากนั้นกด finish ไปนะฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็กด Control Alternate Delete เพื่อ unlock นะฮะ นี่ก็ใส่ password ของเราไปฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวรอมันสักครู่นะฮะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวของ Windows Server เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำตัวของ Web Server กันนะครับ ตอนแรกนะครับ ให้เรา add ตัวของ role ของ Server ไปก่อนนะครับ เป็น Windows Server นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ โอเค จากนั้นให้ไปที่ Server Role นะครับ แล้วก็ ให้ตั้งเป็น Web Server นะครับ โอเคฮะ แล้วก็ Add Filter ไปนะฮะ จากนั้นก็ next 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 ไปเลยนะฮะ แล้วก็ install ฮะ ช่วงระหว่าง install นะครับ เราจะมาทำตัวของหน้าเว็บกันนะฮะ ให้เราเปิดตัวของ ตัว text editor มานะครับ อะไรก็ได้นะฮะ เป็น notepad นะฮะ notepad นะฮะ ก็ หนึ่งนะฮะ เราจะเขียนเว็บด้วยภาษาลอง HTML นะฮะ เขียนข้อความลองอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นให้เซฟไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเซฟไฟล์เป็นไฟล์ .html นะครับ โดยตั้งชื่อว่า index นะครับ เป็นหน้าเริ่มต้นฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็เซฟไว้ใน C นะฮะ เดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์อีกโฟลเดอร์หนึ่งมา รองรับนะฮะ จากนั้นกดเซฟนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เราเซฟแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เปิด ตรงนี้นามสกุลไฟล์ดูก็ได้นะครับ ว่าเราเซตเป็นไฟล์ .html แล้วหรือยังนะฮะ ต่อมานะครับ เราจะมาทำตัวของเว็บเซิร์ฟเวอร์กันบนตัวของ Server Manager กันนะครับ ก็ไปที่ตัวของ Tool นะครับ แล้วก็ ISS นะครับ IIS นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราลบตัวของ default ของเราก่อนนะครับ เพราะเราจะสร้างเป็นตัวของ ที่เราเขียนมาเมื่อกี้นะครับ กด add web ครับ แล้วก็ตั้งชื่อเว็บไซต์ครับ เป็นอะไรก็ได้ฮะ ตัวนี้ตัวของ hash นะครับ ก็ ให้เรา เอาตัวของที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็ ชื่อเว็บนะฮะ โฟลเดอร์ที่ชื่อเว็บนะฮะ ต่อมานะครับ ให้เรากดโอเคได้เลยฮะ นี่นะครับ ก็จะได้ตัวของ เว็บเซิร์ฟเวอร์มาแล้วฮะ ก็ให้เรากดตรงนี้นะครับเบราว์เซอร์ เว็บไซต์นะครับ ก็ ลองกด run ดูนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ นี่นะครับ แสดงออกมาแล้วนะครับ ก็ผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมนายฐิติพงศ์ ศิริสัตยะวงศ์ครับ 1800711102003 ครับ ขอบคุณครับ